อาหารไก่ค่ะทุกคน Good morning ค่ะทุกคน เบิ่งค่ะมื้อนี้มีแสงแดดนะคะ 3-4 มื้อบางหันนะพายุ เข้าประเทศสวีเดนนะคะลมแรงมากเลย ทั้งหนาวนะคะ แล้วมื้อนี้ก็มีแสงแดดอ่อนๆตอนเช้านะคะ ค่ะเขาเอาอาหารไปให้ไก่ กันนะคะ เขาได้ยินเสียงเขาก็ตากใส่แล้วค่ะทุกคน ก็เอามาให้ข้างหลังนะคะทุกคนหลังบ้าน น้องกาย มาแมนต้องเปิดตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะประตูหลังบ้านกันสั้นน้องมิ่งก็จะมา โอ้ยไม่ต้องออกมานะ เอาอีแม่เอาขนมปังเอา อันนี้มาให้ นั่นแหละ เดี๋ยวสวยๆยังค่อยจะ ปล่อยออกไปกินหญ้าเด้อ กินอันนี้ก่อน นี่นะคะ ไปค่ะ เฮาเบิ่งดูว่าน้องไก่ไข่จักหน่วยมื้อนี้ มื้อนี้ไข่สามฟองค่ะทุกคน นั่นแหละ ทุกคน คือเป็นลมๆ <laughs> กันลมจักหน่อยก่อน <laughs> เป็นหนาวๆ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยก็ใส่กางเกงสีส้มอยู่นะคะ ถ้าเทื่อพวกล่าสัตว์นะ เขาเห็นสีส้มนะคะทุกคน วันนี้น้องไก่นะกินอิ่มหลายบ่ออกมาข้างนอกเลย หมายถึงข้างนอกตรงนี้นะคะ ทางเข้าป่าหม่องเก่านั่นแหละค่ะทุกคน
Söp, söp.
เบิ่งเด้อค่ะ วันนี้แสงแดดสวยงามปะคะ
Vi kan inte gå längre, vi kan stanna här. Ja, här är solen.
Ja, det är fin.
Mitt i ögat.
Stone. รถเพิ่นมาปรับดินตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะคะ ปรับถนนให้มัน อันนี้ นั่นแหละค่ะทุกคน ห้างที่เขาจอบล่าสัตว์ ยิงสัตว์นะคะ
Maybe you can look in same place.
Yeah.
Han är väl mössan.
Here. I have this. ทุกคน นี่หม่องที่ข่อยปล่อยไว้ นี่แหม นี่แหม มีอยู่เด้ แต่ว่าบ่หลาย
We får see here.
Ja, här, titta. เบิ่งค่ะ นะคะนี่
Här.
Ja.
Because you don't take this, I think.
อ๋อ <laughs> นั่นค่ะทุกคน มันหน่อย มันแห้ง แต่ว่ามื้อนี้คันพ้อเห็ดเผิ้งอันเกาลัดข่อยสิเอาอยู่ทุกคน เผิ้งเกาลัดก็แซ่บ ข่อยสิเอาไปแกง
You see here very much.
Yes, I see.
<clears throat>
Very much นั่นล่ะ ค่ะ อันที่ข่อยตากแห้งทุกคน ที่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งลาวจะส่งไปให้ลูก บัดนี้ลาวถ่ายรูปอันกระปุกแห้งไปให้ลูกชายใหญ่เบิ่งส่งไปให้ลูกชายอยากได้วะนี่แหม ข่อยเลยว่าคือบ่บอกเมียไปเก็บ ข่อยว่าจั่งซี้ ว้าย ก็บ่เก็บเห็ดดอกทุกคน ก็ยังว่าคนประเทศนี่ ประเทศเฮานั่นเก็บได้ ข่อยอยากได้ พ่อใหญ่เลยถามข่อยว่าเอาให้เขาบ่ซั่น เอ้า ให้ก็ให้ไปซะ ข่อยเลยว่าจั่งซี้ แต่ว่าเจ้าอย่าขี้คร้าน ยามข่อยชวนมาเก็บเห็ด ข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ วันนี้เลยสิบ่ได้ส่งให้ลูกชายหล้าเด้ คันแต่ว่าคันได้หลายก็สิส่งอยู่ดอกหวา ของข่อยอันหนึ่งในกระปุกแต่ปีกายนี่ก็ยังทันได้กินก็มีค่ะ ทุกคนเบิ่งเห็ดอันนี้ดูนี่ นี่ อันนี้เห็ด โอ้ย เห็ดอันนั่นล่ะทุกคน โอ้ย นั่น เห็ดที่มันมีอันนั่นแหละ <laughs> เขาเอิ้นเห็ดหยังบุ <laughs> นี่ค่ะทุกคน นี่ อันนี้ยังทันได้ใหญ่ อันนี้บ่แห้ง อันว่าหนึ่งหั่นแห้ง ได้หน่อยๆ หนึ่งมื้อนี่ ไปค่ะทุกคน เฮาย่างต่อไปอีกไกลจักหน่อย หาเทื่อได้ วานนี้ลมแฮงแฮง
It's not easy now.
นะ <laughs> ทุกคนเบิ่ง ข่อยเหลียวบ่เห็น ข่อยเหยียบแหม พ่อใหญ่ว่า เธอเหลียวเบิ่งตีนเธอดูว่าซั่น นี่แหมค่ะ มันแห้งคือใบไม้เลยทุกคน ลมแฮงหลายเมื่อวานเนี่ยมันเลยแห้ง
Maybe here also.
อ๋อ <laughs> นะคะ ทุกคนนี่ นี่แหละ เพราะว่ามันแห้ง ลมเมื่อวานนี่มันลมคักนะคะ สองสามมื้อ วันนี้เห็ดก็แห้งไปนำ ลมแบบบ่มีฝนเด้ทุกคน นั่นแหละ นี่ไผสิว่ามันเห็ด ข่อยบ่เห็นเด้ พ่อใหญ่ขนาดลาวบ่เห็นฮงดีส่ำข่อย ลาวก็เลยว่าเธอ เดี๋ยวเบิ่งอันตีนเธอดูว่าเธอเหยียบหยังว่าซั่น โอ้ย ซ่างเดียวเห็นเนาะ นี่ค่ะ นี่แหละ น้อยๆ แน่ก็เอาเบิดนั่นแหละ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีนะคะทุกคน มื้อนี้บ่ได้ฮ้องดอก เพราะว่ามันน้อย คันหลายสิได้ฮ้องอยู่ โอ้ย นั่นแหละ มันคืออันใบไม้แห้ง ข่อยก็เหลียวบ่เห็นทุกคน โอ้ย jättefina อันนี้
Åh,
โอ้
stora.
ย กรีดกรีดจนทุกคนพ่อใหญ่ เห็น
Nej, gå inte på dem.
I see I take picture
What? You know, take picture of every svamp också.
<laughs> พ่อใหญ่ว่าเธอสิเหยียบเด้อว่าซั่นว่า <laughs> หม่องนี้งามค่ะทุกคน <laughs> หม่องนี้บ่แห้งปานใด <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน ข่อยก็สะออนนะคะ เห็นคลิปเพื่อนๆที่เก็บเห็ดนะ
This också.
เห็ด ก็หลายหลาย Yes โอเค อันนี้ไหนเด่นอันนั้นดอกใหญ่บ่แม่นมันคือซื่อๆพะโซน
I think they pretty.
นี่แหละค่ะ คือเห็ดหัวหญ้าบ้านเฮาบ่ทุกคน นั่นแหละ
Maybe in the left
บางที มื้อนี้ก็อาจจะหมก
här också. Nej.
หมกคือคนหมกเนาะเฮาเนาะโอ้ยข่อยหมกแท้ละมื้อนี้
Mm.
หมกเห็ด
Inte så fina eller?
อยู่ jättefina ด อมิน
But I see one falling down. Okay. The big one.
we can
Det ramlar. Maybe deer go här.
Maybe the deer เบิ่งดูเนี่ยทุกคนสัตว์ป่าได้เนี่ย
No many walking here.
อันแบบว่าสัตว์ป่าเดียอันแม่อันกวางอะแม่มันก็แล่นมันอาจจะเหยียบนะคะทุกคน นั่นแหละ นี่ค่ะดอกบาน
Här också.
โอเคไงเราพอได้ค่ะนี่เราคือตาดี
De är så stora.
เก็บเอาเบิด ได้มื้อนี่ข่อย
But I think they're small.
เพราะว่ามันบ่ค่อยมีต้องเก็บ อันนี้มันเห็ดอีหยังทุกคนเนี่ย นี่เห็ดดำล่ะทุกคนเนี่ยแต่ว่ามันแก่พุ่นน่ะ
Här nere.
พยาบาลมาพี่ว่า ซั่น
But de är small.
โอ้
Yeah. But maybe
อ๋อ พุ่นน่ะ
you can
ทุกคนแต่ว่าตอนอันน้อยก็เก็บคือเก่าล่ะพ่อส่วน
find They just like started to grow, don't take them. You remember this?
If we don't take and then
Nej, nobody else go there.
it's a die. โอเค
Nej, nej, nej.
ฮันนี่ look ฮะติตา
<clears throat> Mm.
เบิ่งค่ะทุก คน
No, that is bigger.
โอ้ย นี่แหละมื้อนี้สิหมกเห็ดเนาะทุกคน นี่ ก็งามๆเนี่ย หมกอันน้อยๆแต่ว่า อันใหญ่ๆก็ตากแห้ง นั่นแหละเออจะกิน เอา ทำนี่ล่ะ แต่มันใหญ่หาจะได้มาอีก อันนี้มันแก่แล้วข่อยว่าจะเอาเห็ดอัน เกาลัดน้ำมันนี่แต่ว่ามันแก่ก็บ่เอานะคะ ทุกคนเบิ่งดอกมันดู มันแห้งนี่ มันก็เหลียวไปเห็นแล้วเนาะโอ้แต่ว่าขาใหญ่ๆ สีมันคือสีอัน ใบไม้นี่แหละ แต่ว่าก็เอาคือเก่านั่นแหละ เพราะว่าเอาไปตาก อันใดที่มันแห้งๆที่เราก็ตากนะคะ นี่แหละ มันก็แห้งคักแท้เนี่ย ลมเมื่อวานนี่แหละ
It's the most hit.
โอ้ยเบิ่งทุกคนพ่อใหญ่ฝรั่งเราเห็นขี่กวางป่านี่แหละที่เขามาล่าโต นั่นแหละค่ะที่เขามา ยิง
Normal people buy this.
Yeah, they take
Varför?
Nej, they take for make the juice. Yeah.
Nej, det
<laughs> โอ้ยทุกคนแต่พ่อเห็ดอันผึ่งใหญ่เบิ่งเด้อ
det var stor. Maybe not
โอ้ย
två stycken.
You two second. Okay, I take it.
Okay. You don't have your knife?
Yeah. นี่เอาอัน โอ้ยเห็นบ่ทุกคนเนี่ย มันเสียได้บ่เห็นแต่หนอน นั่นเห็นบ่ นี่เอาได้เยอะ นี่ ฟองนะ แต่หนอน ฟองน้ำนะคะทุกคนเนี่ย เอาฟองน้ำออกนะทุกคนเนี่ย เอาได้เยอะ โอ้ย เอาได้เยอะตินี่ เห็นบ่นี่แหละ นี่แหละ เอาอยู่ติ
Mm.
ไหน I don't take อันนี้
Nej.
because I <laughs> บ่เอาดอกค่ะทุกคน อันนี้ how many day two people lose the way in the forest?
From the last Thursday.
โอ้ย
Yeah, it's 8 day, eller?
อ๋
It's more.
อ
Torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag.
Lördag. 9 dagar.
ทุกคน ผู้เฒ่าสองคนอายุ 80 ขึ้น ผัวกับเมีย ไปเก็บเห็ดแล้วหายไปในป่านะคะทุกคน เก้า ดอก เก้า
Two old people, 80 and 83.
day เออ 9 มื้อ โอ้ย old people 83 โอ้
Yeah.
นั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่าเขาสันนิษฐานว่า ต้องมีคนนะคะ ต้องมีคนแบบว่าทำลายนะคะ เพราะว่าเขาไปหาประจำแล้วทุกปีนะเขาบ่เคยหายนะคะ แล้วปีนี้เขาไปยังไงเขาว่าหายว่าซั่นนี่แหละค่ะทุกคนมันบ่ปลอดภัยว่าคันซั่นข่อยสิบ่กล้ามาคนเดียวข่อยบอกแล้วว่าข่อยบ่กล้ามาคนเดียวตั้งแต่ประเทศสวีเดนนะคนอพยพมาได้หลาย Honey, I see, but it's not so much.
Mm. Ja, men then we look around.
โอเคมึงดูทุกคน มันสิเห็นได้ยังไงมันแห้งเบิ่งมึงดูเนี่ย Honey, very dry, <laughs>
Yeah.
but I take it, no problem.
Va?
I take it, no problem, because we can talk.
Ja, där är många.
Yeah.
See?
อ๋อ I see. ค่ะทุกคนเอา โลด
I don't know why they do that.
เพราะว่ามันจะ ได้
Maybe they frozen, honey.
เพราะไงว่าบางทีน่ะคืนที่มันติดลบน่ะ มันอาจจะfrozen แบบว่าเป็นน้ำแข็งก็ได้ว่าซั่นมันก็เลยเป็น แบบนี้ว่าซั่นค่ะทุกคนเบิ่งดู
I don't know. But I don't think it's so cold here. Here I find more.
อืม โอเค นั่นล่ะเอาโลดเนาะทุกคนเพราะว่าเราไปตากแห้งอยู่แล้วล่ะ
I hope so. I was löv.
อืม <laughs> พ่อใหญ่เราเห็นนั่นใบไม้มันคือจังอันนี้หลาย <laughs> ว่ามันเห็ดบางนี้หลายหลายว่าซั่นนี่แหละค่ะมันดูแห้งไปเอา นี่ โอ้ยแต่ลิตนข่อยแท้ได้เห็ดแห้ง De frozen eller?
Ja, I think so.
Ja, ja, precis. เพราะ ว่า
See, där också, de är jättekonstiga.
เออ มันแห้งเพราะ ว่ามันอาจจะ
Här också.
frozen เออ ja.
I don't know if they're frozen.
ข้างแคว we
I don't know why they look like this.
Honey, you remember to last week Doma at the night they very cold and then they be ice.
And in this night also.
อืม
Yeah, you can see when you come home.
อืม
If we see.
เบิ่งค่ะทุกคนเนี่ย
Ja, I think we find here before.
อืม
Här också. See, there is brown.
อ๋อโอเค very brown ทุกคนน่ะเอาเบิดนั่นแหละ เอาไปตากแห้งคือเก่านั่นล่ะ อืมข่อยไปทำความสะอาดบ้านแล้วค่ะทุกคน <laughs> ข่อยเก็บบ่งาม <laughs> อืม เนี่ยค่ะทุกคน
I think we find her before.
Yeah.
This place somewhere.
Very much before here.
Because they cut the forest and then we don't know where they are. Yeah. Ah.
I take hair first.
Oh, here is big one.
เออ นี่แหละค่ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะมันแห้ง เอา
Men de sitter under mossa.
แห้งก็ เอา เก็บเห็ดแห้ง เก็บเห็ดแห้งค่ะทุกคน คันบ่แห้งก็สิงามเด้เนี่ย
Ja, där är fina.
I hear some ping ping.
Va?
I hear some ping ping.
What ping ping?
จ้ะทุกคนอันนี้บ่แห้ง ดอกดำ
I think we have more.
ขนาดเลยนั่นน่ะ เอาเก็บเอา เอาเทื่อเงิน
See, they sit under mossa.
อันหมดไปนำ
Huh?
<laughs> ยอ
Is mossa, the green one is mossa, called mossa.
ขาบักยาว เลย หมดซะ อันนี้มอสบ้านเฮาอยู่นี่ก็เอิ้นมอสซะค่ะ
And this mossa is maybe 200 year old.
ฮ่าฮ่า
Yeah, because of that we never want to take away.
แล้วว่า นาย
No.
200 ปี
But they don't understand today with the forest how they do.
นะ
They cut everything.
อ๋อ they cut everything. ไปหาต่อทุกคน นี่แหละ อันแห้งๆเฮิงๆเอาเบิดเมื่อเนี่ยบ่เลือกนะคะ เพราะว่าคันเลือกมันสิบ่ได้เออ
Okay, look here.
นี่อันที่บ่แห้งนี่ค่ะทุกคนดำๆนี่ล่ะได้น้อยๆแน่ๆตื้มกันไปทุกคนเบิ่งป่าประเทศสวีเดน เงียบดีดี เงียบสงบหนาวเย็นวีวี <laughs> คือหมดดูฮะเนี่ย
Men knän är trasig.
ปวดหัวเข่าแล้วค่ะทุกคนคะแนนถอดสิกหมายถึง
Ja, and
หัวเข่ากระปุด
then this one. This knä and then här.
โอเค เก็บสะโพกน้ำมาสั่นค่ะ โอเค we can go back, go to the wagon. ไปหาไป ได้นิดหน่อย
Yeah, it's too dry, I think that.
มันแห้งมันลม
Här you have svamp.
Ja.
What is this blodriska?
Nej, kan inte äta. ทุกคนมื้อนี้ได้บ่หลายดอก แต่ว่าก็สิได้หมกอยู่ข่อยสิหมกเห็ดค่ะมื้อนี้แต่ว่าข่อยพันได้มาเขาไว้ กินข้าวกล้องคือได้บ่นั่นแหละ
The next time we go in here and go out there.
<laughs> โอเค
Mm.
I see lingon med. Titta, jätteröd.
Hit. Jag ska det jättemycket.
เห็นบ่หวานคือจังอ่ะบักเล็บแมวดอกทุกคนใช่ยาก็ดำๆบลูเบอร์รี่
Planta.
Ja, I see.
We put like this because so det är de
อ่าทุกคนนี่หม่องหนึ่งหม่องห้างล่าสัตว์เขา เพราะว่าข่อยกับพ่อใหญ่ย่างมาไกลเติบนะคะ <laughs> Försiktig ค่ะแน่ระวังเด้อพ่อใหญ่พุ่นนะโอ้ยแต่ก่อนก็จะไปพูนไกลๆค่ะทุกคนมื้อนี้บ่ไปดอกพ่อใหญ่แล้ว
You can see them here,
เจ็บเขา
the deer one.
โอเค อันนี้แล้วว่า
See?
ทางอันทางกวางแลนวันนี้เจ้าก็มานำก้นทางกวางนี่ล่ะไปโอ้ยสิตามึง ดู
Deer don't talk to them.
นี่แหละทุกคน
You have this.
ไปก็ เชิญ
You don't go samma väg.
โอ้ยโอเค we go back.
Ja.
ไปค่ะทุกคนเอากลับบ้านมันไกลโพดเลยตอนพี่ใหญ่นั่นล่ะคุณถ้าค่อยออกจากบ้านน่ะมา ออกจากนี่ไปก็ประมาณ2 กิโลค่ะทุกคน จากนี่คันไปฮอดหม่องทานน้ำน่ะ ก็3 กิโลนะคะ
Mm.
คอยย่างไปขนาดแดดออกก็ยังหนาวนะคะ เพราะว่ามันลมพร้อมวีวี เคยเห็นซากเห็ดเผิ่งใหญ่เลย
This is a cow shit.
<laughs> พ่อใหญ่ฝรั่งว่า คือขี้งัวติว่าซั่นทุกคนเบิ่งลองดูทุกคนซากนี่แหละนะคะนี่เห็นให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆนะคะอ่ะ
Did we have coffee?
No, we don't have coffee.
Okay, can you go hämta?
<laughs> โอเคพ่อใหญ่ว่านั่งจิบกาแฟนี่ก็สิดีแท้ว่าซั่นทุกคน
Okay, we call Janne, he kan hämta oss.
อ่า
<laughs>
โอเค โอเค we go ham better take coffee ham.
Ja. Ska vi gå this way? You pain in your foot?
No, I don't pain.
Good.
Yeah. You pain is your knee.
Så här.
Yes, go. It's good.
Nej, not so much. Ja, it's okay.
อ่า
But it's under, alla skor under. Men det är this one.
อืม อืม
<clears throat> No good.
นะคะทุกคนเราซื้อรองเท้าใหม่ราคาถูกๆนั่งดอกไว้ทะย่างป่า
Maybe I can sing in Thailand.
<laughs>
Huh?
ป่าบัดนี้เฮากลับบ้าน You hear something noise?
Yeah, the bird.
Oh, the bird screaming.
Now he's over there. <laughs>
Uh-huh.
See? Oj.
Go home.
Country road.
Country road, take me home.
Mm. Beautiful. Oj, nu fick jag. They stay looking now, they wanna go out hela tiden. So now they must stay like one.
<laughs> น้องกายมื้อนี้อีแม่ได้เห็ดแห้ง
And kan gå. See this konstigare.
<laughs> Ja.
See the foot.
อืม
Varför ska du gå in? See this one.
<laughs> Ja, I see. Det tack räck.
<laughs> Put, put, put.
ค่ะทุกคนมื้อนี้ข้อยจะ โอเค มื้อนี้ข้อยสิหมกกันเห็ดนะคะ แต่ว่ามาเข้าก่อนนี่ค่ะทุกคนได้หลายเติบอยู่เด้แห้งก็สร้างเอาแหละเดี๋ยวข้อยทำความสะอาดตัดขาก่อนนะคะเดี๋ยวมื้อนี้จะหมกสู่กินนะคะทุกคน <laughs> พ่อใหญ่หัวขวัญ
But in burken is två stycken like this.
Not two. It's very big too.
Ja.
Then is bara little. It
Ja, men burken.
Half two half then.
Två stycken.
Ja.
Ja.
Then is not a half.
Nej.